โอเค เล่นด่านนี้ดีกว่า อุ้ย อะไรนี่ ด่านที่ใกล้จะเต็มแล้วกัน อุ้ย แล้วกัน โอเค เข้าได้ละ เรามาเปลี่ยนคาแรคเตอร์ดีกว่า อันนี้เป็นสีม่วง จึ๊บ สตาร์ทเลย เฮ้ย เราได้เป็นอ่ะ เหมือนคลิปก่อนที่ EP 1 ด้วย โอเค เราต้องไปแกล้งทำเควสก่อน ปิดไฟไป ชึบ เอา เอา อะไรเนี่ย เอ้ย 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 เอา เอา ต้องเจอศพแน่ๆ ไม่รายงานศพดีกว่า เดี๋ยวเขารู้ ปิดไฟไป
ได้อะ
ปิดประตูไป ปิดไฟ ปิดไฟ ปิดไฟไป นี่คือมันซ่อมมันน่ะ นี่ อันนี้คือพอดี เอ้ย ฆ่ารัวๆ ปิดไฟไป อุ้ย มีคนเจอศพ ฆ่าทีเดียวสองคนเลย แบบฆ่าข้างบนหนึ่ง ฆ่าตรงห้องไฟสอง เขาต้องรู้แน่เลยว่าเป็นเราอ่ะ เขาต้องรู้แน่เลยว่าเป็นเรา ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะรู้หรือเปล่า อ้าว ถ้าเกิดเราฆ่าสามเราก็ชนะแล้ว เดี๋ยวคอยดู ถ้าเกิดฆ่าสามชนะเลย คอยดู คอยดู อุ้ยอุ้ย เธอ เธอ ไป sabotage ก่อนนะผม อยู่แถวนี้ไหม อุ้ย นี่ก็ยังอยู่กันสองคนอีก ไปไปสีดำ เราตามเธอไป เนียนๆ วิ่งไปเปิดไฟก่อนนะคะท่านผู้ชม เออ แบบวิ่งไปเปิดไฟก่อนนะท่านผู้ชม เอ้ย ไม่เห็นศพเหรอ อันนี้ไง เออ ตายไป ถ้าเกิดเราฆ่าสองเราก็ชนะแล้วเนี่ย อุ้ย มันรู้แล้วว่าเป็นเราอ่ะ เอ้ย อุตส่าห์จะฆ่าเนียนๆ แล้วเชียว โอ้ ไป นั่นไง โอ้โห อุตส่าห์จะชนะอยู่แล้วอ่ะ โอ้ อุตส่าห์ชนะอยู่แล้วอะ อุตส่าห์ฆ่ามันแล้วเชียว เต็มไหม โอเค ไม่เต็ม เอาสีม่วง สีม่วง สีม่วง ครั้งนี้เราไม่ได้เป็นนะทุกคน ครั้งนี้เราไม่ได้เป็นนะทุกคน ตอนนี้นะผม ครั้งนี้เราไม่ได้เป็น เพราะฉะนั้นเราก็ต้องระวังไว้ด้วย เพราะว่าเมื่อคราวที่แล้ว อ้าว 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 มีคนปิดไฟอีกแล้วครับผม มาแล้ว เริ่มปิดไฟแล้วครับผม สีขาวจะฆ่าหรือไม่ ก็กลัวอยู่นะครับผม โอเค เราเดินไปตามเพื่อนดีกว่า เพราะว่าเพื่อนไม่น่าฆ่า หรือเพื่อนอาจจะหลอกเราอะ เพื่อนเขาหลอกเราหรือเปล่า เราต้องไปสแกนตั๋วโดยสารก่อน ชึบ ตึง ไม่น่าไว้ใจเลยอะ เราต้องรีบทำให้น้ำอุณหภูมิรับน้ำลาวาน้ำอุณหภูมิได้ 326 องศา โอเค ไปปิดไฟเร็ว ไปเปิดไฟเร็ว ฆาตกรทำ sabotage อีกแล้วครับผม ต้องไปเปิดไฟก่อนนะครับผม จังหวะนี้ยังไม่มีใครมานะครับ เรามาคนแรกเลย ตึ๊บ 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 โอเคครับผม อุ้ย เขาขังเราอะ เอ้ย ก็ว่า เอ้ย เพื่อนช่วยด้วย เขาจะกด report เองศพเองหรือไม่ เขาจะกด report ศพเราเองหรือไม่ ไม่กด จังหวะนี้นะครับ เราตายเราก็ต้องทำทางอยู่นะครับผม เพื่อน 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 มันกดเร็วๆ มันกดเร็วๆ เอ้า เพื่อนมันกดเร็วๆ มัน report ศพเร็วๆ report ศพเร็วๆ มัน report ศพเราเร็วๆ เร็วๆ เร็วๆ report เร็ว กด report เร็วๆ เร็วๆ เออ งั้นแหละ สีขาวเป็นคนทำ เราตายเลย ตอนนี้กี่โมงแล้วครับผม 9 โมง 31 มันน่าจะรู้นะว่าสีขาวเป็นคนทำอ่ะ แต่เขาก็ไม่น่ารู้ ถ้าเกิดสีขาวโหวตคนใดคนหนึ่งออกไป ก็คือเราแพ้เลย สีขาวน่าจะเบี่ยงเบนความสนใจไปที่ สีขาวน่าจะโหวตไปที่สีเหลืองหรือไม่ก็สีฟ้าแหละ สีขาวไม่โหวต สีเหลืองเขากับสีเหลืองไม่โหวต แต่มีฆาตกรหนึ่ง สีขาวเป็น ทุกคน สีขาวเป็น สีขาวเป็นนะทุกคน แบบว่าทุกคนแบบดูยังไม่โหวตกันเลย ทุกคนเขายังไม่รู้มั้ง เอา สีขาวโหวตแล้ว สีเหลืองจะโหวตไหม อ้าว สีขาวไปเบี่ยงเบน ไม่ก็เราแพ้ เราแพ้ สีขาวเป็น โอ้ เราแพ้เลย นั่นไง สีขาวเป็นชัวร์ โอ้โห วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับผม บ๊ายบาย